วันนี้ลูกค้ามาซื้อยาเยอะมาก บุ๊กจะเป็นลมก้มๆเงยๆเลยนั่งพักหยิบยาหม่องวังพรมมาดมให้ชื่นใจซะหน่อย บุ๊กทำงานตั้งแต่8โมงเช้านะคะ ทั้งรับยารับของดูสต็อกนะคะ วันไหนลูกค้าเยอะเราก็จะวุ่นเลย ก้มๆเงยๆลุกๆนั่งๆ พอเลิกงานบางวันนี่ร่างระบมเลย
โอ้วันนี้เลิกงานแล้วไม่ไหวแบบเหนื่อยสุดๆเรียวังพรมเขาดีอยู่นะแบบนอกจากแบบจะเอามาดมแล้วแบบสดชื่นมากๆอ่ะยังแบบเอามาทาแก้ปวดเมื่อยได้ด้วยเนี่ยบุ๊กก็เอามาทาไหล่อย่างเงี้ยค่ะหลังจากแบบเลิกงานอ่ะเขาช่วยแก้เมื่อยได้ดีอยู่นะ กระปุกนี้บุ๊กก็หยิบจากที่ร้านมาใช้เนี่ยแหละค่ะก็คือแบบเห็นมันวางอยู่ในร้านแล้วก็แบบลองเอามาใช้ดูซะหน่อยแล้วแบบมันใช้ดีจริงบุ๊กมี2สูตรมาแนะนำด้วยนะคะสีเขียวสูตรเสลดพังพรแล้วก็สีเหลืองสูตรไพรนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบยาหม่องกลิ่นหอมๆนะคะบุ๊กแนะนำเลยค่ะยาหม่องตาสมุนไพรวังพรมค่ะ ใช้ดีจริงค่ะแบบปิดร้านแล้วเราก็เอามาดมแล้วก็เตรียมเลิกงานกันค่ะ